ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่องเกร็ดความรู้ IT by FBK นะครับ เราก็มีทริคเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมนะครับ ที่เราจะมาทำนะครับ เกี่ยวกับ ไอ ซี ที นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยว่าเราทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ คิว อาร์ Code นะครับ จาก Googleform นะครับ ซึ่ง Googleform นะครับที่เราทำออกแบบนะครับ ให้ทุกคนตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับ เราก็สามารถทำเป็น คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการคลิกเข้าไปนะครับ ก็ทำเป็น คิว อาร์ Code ให้สแกนเข้าไปตอบนะครับ เพื่อความรวดเร็วได้เลยนะครับ หรือบางคนทำวิทยานิพนธ์นะครับ ก็ทำเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ให้เขาตอบแบบสอบถามได้นะครับ หรือบางคนนะครับทำจัดอบรมนะครับ จัดอบรมสัมมนานะครับ ก็ขึ้นที่โปรเจคเตอร์นะครับ ให้ทุกคนได้เข้าสแกนนะครับ ก็เข้าตอบแบบสอบถามได้เลย เพื่อสรุปผลอย่างนี้ครับ ในการจัดอบรมหรือสัมมนาอะไรต่างๆนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับ สามารถทำได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปกันเลยนะครับ ไปที่ Google นะครับ ไปที่ คิว อาร์ Code นะครับ นะครับ ก็ไปที่ คิว อาร์ Code Monkey นะครับ คิว อาร์ Code Monkey ได้แล้วครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้เรามี Googleform อยู่แล้วนะครับ ผมได้ออกแบบแบบฟอร์มไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการขอที่อยู่เพื่อนๆนะครับ ผมอยากขอที่อยู่เพื่อนๆว่าอยู่โรงเรียนไหนอะไรบ้างกันบ้างนะครับ ผมก็ขอที่อยู่นะครับ ผมก็ไปก๊อป ยู อาร์ แอล เลยครับ ก๊อป ยู อาร์ แอล ของเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก๊อป ยู อาร์ แอล ของแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็มาใส่ที่ ยู อาร์ แอล ของ คิว อาร์ Code Monkey นะครับ ก็เปลี่ยนสีธรรมดานะครับ เราอยากได้สีอะไรก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ผมอยากได้เป็นสีเหลืองสมมุตินะครับ สีเหลืองหรือสีส้มเดี๋ยวสีเขียวดีกว่า สีส้มก็ได้อะหลายใจมากนะครับ นะครับ แล้วก็ตกแต่งได้ตามสบายนะครับ เราอยากเอาเป็นแบบไหนนะครับ เรากรอบแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ เราเลือกแบบนะครับ ทรงกรอบตานะครับ แล้วก็รูปทรงลูกตานะครับ เราก็กดสร้างดูครับ มันรูปร่างหน้าตาจะกลายเป็นยังไงนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ คิว อาร์ Code ของเรานะครับ เราก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นะ ก็ได้ คิว อาร์ Code ที่เป็น Googleform ได้แล้วครับ พอสแกนปุ๊บก็จะขึ้น Googleform ให้เลยนะครับ เราก็ดาวน์โหลดปกตินะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ ผมก็จะเซฟไว้นะครับ กำลังโหลดอยู่นะครับตอนนี้ ได้หรือยัง ยังไม่ได้ใช่ไหม นะครับ นะครับกดดาวน์โหลดสิ โอ้ช้านะครับเน็ตช้านะครับ วันนี้เน็ตช้านะครับก็ รอหน่อยนะครับ ยังหมุนอยู่ครับ refresh หน้าใหม่เลยครับ เห็นไหมครับค้างนะครับเมื่อกี้นะครับอ่ะลุยใหม่นะครับ Ctrl C แล้ว Ctrl V นะครับ กำหนดสีนะครับเป็นสี สีอะไรดีอ่ะสี เมื่อกี้สี เอาสีแดงเลยดีไหมสีชมพูดีกว่า นะครับ ก็ปรับแต่งการออกแบบนะครับเราอยากออกแบบเป็นรูปร่างอะไรนะพื้นหลังเป็นแบบไหนนะครับ ก็ทำได้เลยนะกรอบเราอยากได้กรอบแบบไหนก็เลือกเอาตามปกตินะครับ แล้วก็รูปร่างของเรานะครับทรงลูกตานะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลย นะครับ ได้แล้วครับเห็นไหมครับ คิว อาร์ Code นะครับสร้างใหม่นะครับแล้วกดดาวน์โหลดนะครับเมื่อกี้เน็ตค้างนะครับ วันนี้ก็ กดดูสิ โหลดไหม อ่าเมื่อกี้ผมรีบปิดหน้าต่างนะครับมันดาวน์โหลดไม่เสร็จนะครับต้องขออภัยนะครับ อ่าได้แล้วครับก็เซฟนะครับเซฟไว้ที่ ภาพนะครับ นะ